สวัสดีครับร้าน SK Shop นะครับวันนี้ผมมีเลเซอร์ตั้งศูนย์ปืนนะครับตัวนี้นะครับสำหรับเวลาเราตั้งกล้องนะครับตัวนี้จะเป็นตัวช่วยนะครับให้เราตั้งกล้องง่ายขึ้นนะครับตัวเลเซอร์ตัวนี้นะครับจะใช้ได้กับขนาด .22 หรือ 5.5 มิลขึ้นไปนะครับจะมีบูทให้เปลี่ยนนะครับ มีด้วยกันนะครับบูท5ขนาดนะครับ เริ่มตั้งแต่ขนาด 5.5 มิลขึ้นไปนะครับ แบบนี้นะครับ เราก็สอดเข้าไปในลำกล้องได้เลยนะครับแบบนี้นะครับ ก็มีขนาดอื่นด้วยนะครับ ไล่ขึ้นไปนะครับตามเบอร์นะครับ นี่นะครับ อันนี้คือใหญ่สุดนะครับ อันนี้นะครับ เป็นบูทสวมปลายนะครับ นี่นะครับตัวหน้าตาของเลเซอร์นะครับนี้นะครับ แสงเขาจะเป็นแสงสีแดงนะครับ แบบนี้นะครับ มาดูวิธีการใช้งานนะครับเขาก็จะมี ถ่านมาให้นะครับ3ก้อนนะครับ ตัวนี้เป็นฝาถ่านนะครับ วิธีใส่นะครับแล้วก็ เขาจะมีบอกอยู่นะครับขั้วบวกนะครับเห็นไหมครับ ขั้วบวกนะครับใส่ขั้วบวกลงไปนะครับ แล้วก็นี้เอาฝั่งที่มีเดือยแบบนี้นะครับ ใส่เข้าไปนะครับ ฝั่งนี้นะครับ นี้นะครับ นี่นะครับไฟก็จะติดแล้วนะครับ แบบนี้นะครับ นะครับ วิธีจะปิดนะครับถ้าเกิดเราจะปิดนะครับเราหมุนนะครับให้เดือยตัวนี้นะครับมันยันกันไว้นะครับไม่ให้ตัวหน้าสัมผัสมันสัมผัสกันนะครับ นี่นะครับหมุนแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ ไม่ให้หน้าสัมผัสมันโดนกันนะครับ แบบนี้นะครับคือปิดนะครับ แบบนี้คือเปิดนะครับ นี่นะครับ ในชุดก็จะมีประแจหกเหลี่ยมมาให้นะครับ ไว้สำหรับตั้งนะครับเซตนะครับ นี่นะครับมีประแจรอบเลยนะครับตัวนี้สามารถตั้งได้4ตัวนะครับทั้งหมดนะครับ นี่นะครับ นะครับ ตั้งขึ้นลงซ้ายขวาได้เลยนะครับเบื้องต้นนะครับโรงงานเซตค่ามาให้แล้วนะครับแต่ยังไม่เป๊ะ 100% นะครับเราต้องไปเซตเพิ่มเอาอีกนะครับตัวนี้นะครับสำหรับเวลาเราตั้งกล้องจะเปลี่ยนกล้องใหม่นะครับใช้ตัวนี้ช่วยนะครับเราจะได้ตั้งกล้องง่ายขึ้นนะครับตัวนี้นะครับ ในชุดก็จะมีตัวบูทนะครับ บูทเปลี่ยนขนาดของลำกล้องตัวนี้นะครับ มีทั้งหมด5อันนะครับแล้วก็ประแจนะครับ มีไขควงให้นะครับ มีคู่มือไปให้ด้วยนะครับ นี่นะครับ ราคานะครับราคาอยู่ที่390บาทนะครับจัดส่งให้ฟรีนะครับ390บาทนะครับ เพื่อนๆท่านใดนะครับสนใจสินค้านะครับสามารถทักไลน์หาผมได้นะครับ นี่นะครับ ID LINE ผมใส่แอดด้านหน้าด้วยนะครับ @PCP สมคิดนะครับครับผมสวัสดีครับ